สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปั่น 12 วัดแห่งคุ้งบางกะเจ้าหรือตลาดบางน้ำผึ้งนะครับนะเป็นที่รู้จักกันทั่วไป เรามีทั้งหมดนะครับ จะพาไป 12 วัดนะครับนะ ซึ่งก่อนอื่นวัดแรกที่เรามาเจอก็คือวัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานสร้างขึ้นในรัชกาลที่ 2 แล้วก็ในวัดนี้มีสิ่งที่สำคัญหลายอย่าง เช่นนะ วิหารของหลวงพ่อทันใจวิหารบุรพาจารย์ ซึ่ง เป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็น พระมหาธาตุรามันเจดีย์นะครับนะก็เป็นมหาธาตุที่ทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะหากปั่นมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ มานมัสการขอพรแล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจไหว้บุรพาจารย์นะครับ แล้วก็มีเสาหงส์ธงตะขาบ แห่ง วัดรามันนะครับเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะปั่นมาที่สวนสุขภาพลัดโพนะครับนะ พวกเราก็มาชักรูปนิดนึงนะครับนะมาสวนสุขภาพลัดโพก็จะมีผู้คนมาออกกำลังกายนะสวนสุขภาพ มากมายนะครับนะในยามเช้านะครับนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปั่นขึ้นไปบนสะพานนะครับขึ้นบนสะพานเราจะเห็นนะครับนะ ประตูน้ำคลองลัดโพนะครับ ซึ่ง เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับนะท่านทรงสร้างซึ่งเป็นคณูปการของชาวกรุงเทพมหานครนะครับ เนื่องจากว่าน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครถูกเบี่ยงมาโดย มาออกที่ประตูลัดโพนะครับเนี่ยก็สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นประตูน้ำซึ่ง ย่นระยะเวลา 18 ระยะทาง 18 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะครับนะก็ ออกปากอ่าวเลยนะครับนะก็ถูก สร้างขึ้นนะครับนะ แล้วก็ ทำให้ชาวกรุงเทพนะครับได้มีความสะดวกสบาย วัดแรกนะครับท่านผู้ชมลงจากสะพานมาคือวัดคันรัตนะครับ วัดคันรัตนะครับ ลงจากสะพานคลองลัดโพมาปั่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีทางปั่นจักรยานอย่างดีนะครับนะแล้วก็คือวัดคันรัตพอเข้าไปในวัดคันรัตนะครับท่านผู้ชมนะครับ วัดคันรัตนะตรงนี้นะครับจะมีโบสถ์วิหารสวยงามนะครับนะมี พระพุทธรูปนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากมายนะครับ เราก็เข้าไป นมัสการหรือจะไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับนะท่านเจ้าอาวาสตรงกุฏิท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นเกจินะครับนะ แล้วก็มาที่วัดบางขมิ้นนะครับ วัดที่2มาวัดที่บางขมิ้นนะครับ วัดบางขมิ้นเนี่ยครับนะท่านผู้ชมนะครับนะต้องเข้าไปลึกนิดนึงประมาณสัก500 เมตรนะเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะมีโบสถ์ ที่สวยงามมากนะครับนะปั่นมาไหว้ วัดบางขมิ้นเนี่ยครับนะวัดบางขมิ้นนี้ก็ จะเป็นวัดที่ นะสร้างขึ้นในพ.ศ.
2369 นะครับนะมาก็มานมัสการนะครับ ก็มี หลวงพ่อโสธรนะครับณจุดนี้แล้ววัดบางขมิ้นนี่ก็เข้าไปด้านในก็จะมี สถานที่สวยงามนะครับนะ คือเป็นวัดเก่าแก่นะครับนะก็บอกว่าสร้างมาหลายร้อยปีแล้วนะครับนะด้านในนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมองเห็นนะครับนะ ทิวทัศน์นะที่อยู่ติดกับริมน้ำเจ้าพระยานะครับก็จะเห็น ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ ผู้คนนะครับมาชมวิวกันนะครับนะคือจะเห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นตึก นะครับสูงๆนะครับนะเราก็มาจอดชักรูปกันนิดนึงนะครับนะครับปั่นมาก็อย่าลืมมาถ่ายรูปนะครับนะไหว้ หลวงพ่อสังฆจายนะครับนี่วัดมอญทุกวัดนะครับก็จะมีเสาหงส์ธงตะขาบนะส่วนใหญ่จะเป็นวัดมอญนะครับนะ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกดติดตามคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube Chaiya Tibthaisong นะครับ สำหรับตอนต่อไปตอนที่2นะครับจะ ไปเริ่มที่วัดจากแดงนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่าลืมติดตามนะครับ